ดูพระดีไม่ถึงนาทีก็ดูเป็นนะครับ เหรียญคางเครารุ่นพิเศษหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งปี 2518 เนื้อทองแดง เคราหรือหนวดหลวงปู่คมชัดลึกมากๆนะครับ เป็นที่มาของเหรียญคางเครา ด้านคางแหงนส่อง ก็คมชัดลึกมากๆ จดจำไว้นะครับ เส้นเกศาหรือเส้นผมหลวงปู่ทั้งสองด้าน คมชัด มาดูด้านหลังครับ รอยเจาะปิ้นหูเหรียญเป็นธรรมชาติ พื้นเหรียญเป็นเส้นสายฝนทะแยงขวาง อยู่ทั่วพื้นเหรียญเลยด้านหลัง ต้องคมชัดลึกนะครับ จดจำไว้ จุดจ่ายเงินขอบตัด 9 นาฬิกาคำว่าพ่อ รอยฟันตัก นูนขึ้นมาหนึ่งบ้าง ยังไงก็กดหัวใจ กดเซฟไว้เพื่อเป็นความรู้นะครับ